วันนี้ตั๊กก็จะไปทำไก่ย่างด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคน กินแต่หมูกับเนื้อวัวตั๊กก็เริ่มเบื่อแล้วแหละทุกคน เป็นเมนูต้นเดือนเฉยๆหรอกนะคะ อันดับแรกตั๊กก็จะเอามีดมาจักๆแบบนี้นะคะทุกคน เวลาเราหมักมันจะได้เข้าไปด้านในเนื้อนะคะ ก็จักๆๆนานเลยนะคะทุกคน ก็ใช้มีดมันก็จะทำง่ายอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าใช้ส้อมนี่แบบส้อมงอเลยนะคะทุกคน สูตรนี้ตั๊กก็ไปดูใน YouTube มาอีกแล้วนะคะ ก็มีหม้อทอดไร้น้ำมันพอดีจะได้ง่ายๆนะคะทุกคน ไม่ต้องก่อไฟย่างนะคะ พอจักๆๆเสร็จตั๊กก็จะมาปรุงรสเลยนะคะทุกคน ก็ใส่เป็นซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็พริกไทยดำค่ะทุกคน แล้วก็เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็เป็นรสดีค่ะ ก็ใส่ไปสัก 3 ช้อนของเขานั่นแหละนะคะทุกคน มันตักยากนะคะ มันเปียกได้ไงก็ไม่รู้นะคะทุกคน ต่อไปก็เป็นเกลือค่ะ ตั๊กก็ใส่ไปนิดเดียวนะคะ กลัวมันเค็มนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะทุกคน ก็มีแค่นิดเดียวเองนะคะ แล้วก็มันก็เป็นก้อนๆแบบนี้ ตั๊กก็จะขยำให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ ก็ขยำขยำให้น้ำปรุงซอสมันเข้ากันเลยนะคะทุกคน พอขยำทิ้งไว้เสร็จ ตั๊กก็จะเอาไปเข้าตู้เย็นทิ้งไว้นะคะ หมักทิ้งไว้สัก 20 นาทีนะคะทุกคน พอหมักถึง 20 นาทีแล้ว ตั๊กก็จะเอาออกมาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะ ตอนตั๊กดูใน YouTube เขาบอกให้เอาอุณหภูมิ 160 นะคะทุกคน แต่ว่ามันนานสุกนะคะ สุกช้านะคะทุกคน ตอนแรกตั๊กก็ลองเอา 160 ก่อนนั่นแหละนะคะ แล้วก็ 20 นาทีนะคะทุกคน ทีนี้ตั๊กเปิดดูแล้วมันยังไม่สุกเลยนะคะ แค่แบบเหลืองๆนะคะ ตั๊กก็เลยเพิ่มเป็นอุณหภูมิ 200 เลยนะคะทุกคน ก็สุกไวนะคะ หนังก็กรอบด้วยนะคะ ทีนี้ก็กลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะทุกคน ก็อุณหภูมิ 200 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ 20 นาทีเหมือนเดิมนะคะทุกคน ออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือกินไปหมดแล้วนะคะ ชิ้นหนึ่ง อันนี้เป็นชิ้นที่สองนะคะทุกคน มันสุกไม่เท่ากันนะคะ ตั๊กก็เลยต้องเวฟต่ออีกชิ้นหนึ่งนะคะ ตัดง่ายมากเลยนะคะทุกคน หนังก็กรอบด้วยนะคะ ตั๊กก็จะมากินกับข้าวสวยนะคะวันนี้ ตั๊กก็ตัดไก่ให้น้องออโต้ด้วยนะคะ ตอนแรกว่าจะทำชิ้นเดียวนะคะ ก็เลยแบบโอ๊ย ซื้อมาสองชิ้นทำหมดนี่แหละ ถ้าทำชิ้นเดียวนี่ไม่อิ่มเลยนะคะทุกคน กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะ ตั๊กเห็นมันชิ้นโตๆนะคะ พอทำสุกมันก็จะหดลงนะคะทุกคน ตั๊กก็เทซอสไอ้นี่ให้น้องออโต้ด้วยนะคะ ทีนี้ตั๊กก็จะมากินน้ำพริกนะคะ ให้ดูนะคะทุกคน น้ำพริกหยองนะคะ ตั๊กสั่งมาจาก TikTok นะคะ จริงๆก็กินไปหมดสองกระปุกแล้วนะคะทุกคน ก็คือกินวันละกระปุกเลยนะคะ ไม่ค่อยได้กินกับข้าวสวยนะคะ บางทีตั๊กรีบๆ ตั๊กกินกับข้าวสวย ตั๊กก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะทุกคน ก็คืออร่อยมากๆเลยนะคะ ตั๊กกินหมดทีละกระปุกเลยนะคะทุกคน ขนาดตั๊กพากย์เสียงตั๊กยังน้ำลายไหลเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะสั่งมาอีกนะคะ หมดแล้วนะคะ ก็อร่อยนะคะทุกคน ตั๊กก็กินข้าวหมดไปสองจานเลยนะคะ ตั๊กก็ใส่น้ำพริกลงไปเต็มจานเลยค่ะ